สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่ทำให้ทุกคนกำลังพูดถึงกันอย่าง เทศกาลเจนนี่ แต่คุณรู้ไหมว่ามีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ที่ส่วนใหญ่คงพลาดไป นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มธ ชี้ให้เห็นว่าความสำเร็จของเจนนี่ไม่ได้เกิดขึ้น โดยบังเอิญแต่มาจากกลยุทธ์การตลาดที่ฉลาด และตรงใจผู้บริโภคชาวไทยอย่างแท้จริง ซึ่งเรียกว่า Shoppertainment การผสมผสานประสบการณ์การช้อปปิ้งกับความบันเทิงในเวลาเดียวกันแต่ที่น่าสนใจคือทำไมกลยุทธ์นี้กลับตรงใจคนไทยมากกว่าชาวตะวันตกคำตอบอยู่ที่วัฒนธรรม และพฤติกรรมการบริโภคที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคนไทย ชอบความสนุกสังสรรค์และการมีส่วนร่วมกับผู้ขายโดยตรง ซึ่งเจนนี่ได้นำมาประยุกต์ใช้อย่างลงตัวนอกจากนี้การใช้พลังของดาราและอินฟลูเอนเซอร์ในการคอลแลบ collab ยังช่วยขยายฐานผู้ชม และสร้างสภาวะ FOMO Fear of Missing Out ที่ทำให้ผู้บริโภคกลัวพลาดโอกาสสินค้าราคาพิเศษ จากการไลฟ์ออนไลน์ ที่เจนนี่ทำได้ดีกลยุทธ์ ถัดไปคือการขยายไปสู่อีเวนต์ออฟไลน์ในรูปแบบเฟสติวัลเพื่อเพิ่มช่องทางการขาย และสร้างรายได้เพิ่มเติมแต่คุณคิดว่าเจนนี่ สามารถรักษาความสำเร็จนี้ไปได้นานแค่ไหน การตั้งเป้าหมายยอดขาย หนึ่งหมื่น ล้านบาทภายในปีนี้ และต้องการรักษาปรากฏการณ์นี้อีก สามถึงห้า ปีอาจเป็นความท้าทายหากยังคงใช้กลยุทธ์เดิม หรือเจนนี่จะมีการปรับเปลี่ยน และนวัตกรรมใหม่ๆมาอีก คุณคิดยังไง ขอให้แสดงความคิดเห็นลงไปในช่องคอมเมนต์เลย